ดำดำเดิมๆก็ไปคัดยานแต่ไม่ คัดแง่ดีเออเออนั่นละน้ำหลอดละเทแล้ว อืม
เออ สวยงาม เข้ากันแล้วพอดี โอ้โห พอดีเลย กับขาออกแนวธรรมชาติ
ที่เรา เรา สอนแล้ว
มากๆเลยค่ะ
ทั้งเขา
ชุดนี้กับโบม
เขาก็ได้ไม้อยู่ตัวหนึ่ง
สี่เหลี่ยม
ตัวหนึ่งหมื่น
โบมเหลี่ยมนะคะ
ตัวนี้งานครับ
โบมไม
ตัวนั้นมัน
้ ไม้สักค่ะ ทุกคนเป็นโบมไม้สักนะคะ อ่ะของเจ้าของที่เอามาทำขานะคะ อ่ะโบมนี้ก็จะเป็นของท่านลูกค้า ทางช่างของเราก็ หาขาแล้วก็ประกอบให้ได้ใช้งานเลยนะคะ โอ้สวยงามมากๆเลยค่ะ การของเราตอนนี้ก็ อันดับแรกก็จะใส่น้ำก่อนนะคะ ล้างน้ำให้เปียกชุ่มเลย ก่อนที่จะไปขัดทำความสะอาด โอ้โห นี่เป็นลายไม้ประดู่หรือไม้แดงช่าง
ไม่ประดู
โอ้
ไปไม่ประดู
ช่างบอกเป็นไม้ประดู่นะคะ อ่ะ ไม้ประดู่ลายไม้เก่าๆ ส่วนนี้เป็นรากไม้เลยค่ะเป็นรากไม้แก่นไม้แท้ๆเลย อ่าขัดทุกซอกทุกมุมเลยค่ะ นี่ก็คือขัดรากไม้ ขัดรากไม้เก่าๆ อ่า ขัดทำความสะอาดค่ะ ให้พร้อมที่จะใช้ อ่า ส่วนที่ใช้ก็วัสดุที่เราใช้ก็คือแปรงลวดเหมือนเหมือนเดิมนะคะ ก็กำลังจะประกอบ ขาโบมก็คือเป็นหน้าโต๊ะโบมนะคะ อ่ะช่างของเราก็จะ ทำการจำลองก่อนว่าจะแมทกันไหมพอดีไหมตอนนี้ก็คือได้ขาแล้ว ส่วนหน้าโบมของเราก็จะได้ ประมาณนี้ในการจัดวางนะคะ อ่าพอดีไหมช่าง อ่ะยกออกเลยค่ะอ่ะยกออกเลยนี่